อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เกิดภัยพิบัติ ฝนฟ้าแห้งแล้ง ไม่ตกตามฤดูกาล ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ล้มตายกลาดเกลื่อน บางปี เกิดภัยน้ำท่วม ทำให้ชาวบ้าน เกิดความทุกข์ยากลำบาก ชาวบ้านบางส่วน จึงได้พากัน เดินแรมรอนจาก อำเภอเถิน ข้ามป่าข้ามเขา
เพื่อนนะครับมาชมนะครับประวัติ
เอาของป่า
องค์หลวงพ่อศิลานะครับ
ปลาย่างมาหาแลกข้าว
วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับกำลังเล่าประวัตินะครับ
บ้างก็เอากลับไปกิน
เล่าประวัตินะครับ
บ้างก็เอากลับไปเพาะปลูก เดินทางไปมา แลกเปลี่ยนสินค้า กันอย่างนี้มาหลายปี กลุ่มชาวบ้าน ที่เดินทางค้าขายไปมา ได้เห็น ถึงความอุดมสมบูรณ์ จึงนำเอากลับไปเล่าให้ชาวบ้านในพื้นที่ฟัง
หมู่เฮาหมู่เฮาบ้านตังปุ้นอุดมสมบูรณ์ดีขนาด ข้าวก็งาม น้ำก็ดี บ้านดงเมืองนาข้าววาสามต้นปุ้นเน้อ
จากคำบอกเล่า ชาวบ้าน จึงได้พากันเดินทางอพยพ มาหาที่ทำกินในถิ่นใหม่ ในเขตพื้นที่ อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัย บ้างได้ข้าว ได้ผลผลิต จากการทำการเกษตร แล้วนำกลับไป บ้างนอนพักค้างแรม ถางป่า ยึดพื้นที่ สร้างบ้านแปลงเมือง ทำที่อยู่อาศัย อยู่ที่บริเวณ บ้านแม่บ่อทอง ความอุดมสมบูรณ์ จึงทำให้ชาวบ้าน ขยายพื้นที่ทำกิน และ พากันอพยพ มาตั้งรกรากถิ่นฐาน ถางป่า เข้าจับจองพื้นที่ทำกิน ตามฝั่ง ริมน้ำแม่หม้อ ในปีพุทธศักราช 2461 ชาวบ้าน ได้พากันสร้างวัด เพื่อสืบทอดและจรรโลงบวร พระพุทธศาสนา โดยมีหลวงพ่ออภัย เป็นเจ้าอาวาส เผยแผ่ คำสอน และ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ชาวบ้าน ได้เคารพ และกราบไหว้ บูชา
ตอนนี้อยู่ที่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ
เมื่อปีพุทธศักราช 2472 มีชาวบ้าน
พาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ
อาชีพหาของป่า มีนายหมึก นายเมือง นายหนู นายไผ่ นายบอก และ นายปี ได้เข้าไปพบถ้ำในป่าลึก เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่มืดสนิท มีฝูงค้างคาวมากมายอาศัยอยู่ในถ้ำ ถ้ำนั้น มีชื่อเรียกจากชาวบ้านในท้องถิ่นว่า ถ้ำเจ้าราม อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ชาวบ้านได้นำมูลค้างคาวออกจากถ้ำ มาขายให้พ่อค้าเป็นสินค้าทางการเกษตร และ เพื่อเป็นส่วนผสมของการทำดินประสิว เป็นส่วนหนึ่งของเฝ่าดินปืน ชาวบ้านได้ลงไปส่วนลึกของถ้ำ ได้เข้าไปพบกับพระพุทธรูปปางสมาธิ นั่งประทับบนโขดพญานาคสามชั้น มีนาคเจ็ดเศียรปลกเหนือเศียรพระ พระพุทธรูป แกะสลัก ด้วยหินทรายสีเทา ใส่เครื่องทรงกลองคอพาหุรัต ใส่กุณฑลแกะสลักเป็นลวดลายเปลือกหอยอย่างวิจิตรบรรจง ด้วยฝีมืออันปราณีตงดงามจมอยู่ในกองมูลค้างคาว ชาวบ้านได้พยายามนำพระพุทธรูปออกมาจากถ้ำ แต่ไม่สามารถนำพระพุทธรูปออกมาได้ จึงได้นำเรื่อง มาแจ้งให้แก่พระครูอภัยทราบ
หลวงพ่อหลวงพ่อหมู่เฮาไปเจอพระอยู่ในถ้ำเจ้าหลานงามขนาดเป็นพระปางสมาธิมีพญานาคเจ็ดเศียรปกอยู่เหนือศีรษะพระเลยเนอะตัวองค์พระแกะสลักด้วยหินทรายมีผิวเป็นสีเทาหมู่เฮาพยายามจะเอาออกมาแล้วแต่เนี้ยจะได้เราออกมามาได้อยากจะให้หลวงพ่อไปอัญเชิญออกมาเห็นได้ก็ครับ ได้ เดี๋ยวลุงตุ๊จะจวนเราครูบาหลายๆตนไปอัญเชิญออกมาเนอะ
ต่อมา ในปีเดียวกัน ข่าวการพบเจอ พระพุทธรูป ที่ประดิษฐาน อยู่ในถ้ำ จนทราบข่าวถึงครูบากวนวัดแม่ปะหลวง และครูบาตาวัดจุ่มลองอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง พร้อมด้วยหลวงพ่ออภัย เจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยม ร่วมกับคณะชาวบ้าน อำเภอทุ่งเสลี่ยม จำนวนมาก
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เดินทางไป
คลิปหน้าเจอกันใหม่
ที่ถ้ำเจ้าราม
คลิปนี้สวัสดีครับผม
เพื่อทำพิธีบวงสรวง